สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาดูดวงของชาวราศีกันย์นะครับ ประจำเดือนเมษายนนี้นะครับ ว่ามีดวงพื้นฐานทางด้านการเงินการงานนะครับ ตลอดไปทั้งคู่ครองและสุขภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูใบแรกของชาวราศีกันย์กันเลยครับ การเงินนะครับ การเงินได้ Chariot Chariot นะครับ ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับ Chariot ออกมาอย่างนี้ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับ Chariot มันหมายถึงรถศึกนะครับ นักรบนะครับชัยชนะที่ได้มาอย่างยากลำบากนะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับ ชาวราศีกันย์เนี่ย เมษาเนี่ยมีเรื่องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอาจจะต้องมีเรื่องใช้หนี้สินหรือว่ามีเรื่องต้องใช้จ่ายตามมาถึงจะหาเงินได้มากแค่ไหนก็ต้องใช้ออกไป เท่านั้นนะครับ บางทีอาจจะต้องใช้มากกว่าแต่ผมเชื่อว่าถ้าชาวราศีกันย์ทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวราศีกันย์เนี่ยจะ ผ่านพ้นไปได้โดยไม่มีปัญหาถึงจะเหนื่อยหน่อยก็จริงครับ แต่จะต้องผ่านพ้นไปได้โดยไม่มีปัญหา เพราะว่า Chariot เนี่ยมันหมายถึงชัยชนะที่ได้มาอย่างยากลำบาก ผมให้ชาวราศีกันย์มีความอดทนนิดนึงนะครับ ทำอะไรจริงๆจังนิดนึงนะครับ มีการวางแผนรอบคอบในการใช้จ่ายเงิน ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวราศีกันย์ถึงจะลำบาก แต่สามารถผ่านพ้นไปได้โดยที่ไม่ยากเกินความสามารถนะครับ มาดูเรื่องการงานของชาวราศีกันย์กันนะครับ การงานโอ้โหเป็นอีกหนึ่งใบที่ดูแล้วไม่ดีเลยในช่วงเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกันย์นะครับ เงินไม่ดีงานไม่ดีนะครับ มีอะไรมาพัวพันนะครับ ระวังอะไรมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน อันนี้เป็นเรื่องเตือนนะครับ หมายตามนี้ยังหมายถึงการขึ้นลงขึ้นศาลมันมาได้ไง อันนี้แค่เป็นเรื่องเตือนระมัดระวังเรื่องของกฎหมายไว้เกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ ให้ระวังเฉยๆไม่ได้ว่าขึ้น ยังหมายถึงการพันธนาการนะครับ ถูกผูกพันธนาการจากงานของท่าน มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับ ที่ชาวราศีกันย์ต้องเหนื่อยกับการ สะสางงานเก่าๆ หรือมีงานใหม่ๆมอบหมายเข้ามาให้ต้องรับผิดชอบค่อนข้างหนักเหนื่อยกับการงานพอสมควรครับเดือนนี้ การงานดูแล้วไม่ค่อย happy ยังไม่มีความก้าวหน้าอะไร เพียงแต่ต้องกลับไปเคลียร์งานเก่าๆให้สำเร็จ คนที่ยังไม่มีงานนะครับ รอไปก่อนครับ เดือนนี้ยังไม่ใช่เดือนของท่านนะครับ เอามาดูอีกหนึ่งใบนะครับ สำหรับชาวราศีกันย์กับคู่ครองนะครับ งานไม่ดีเงินก็ไม่ค่อย work นะครับ มาลองดูว่าคู่ครองเป็นยังไงบ้าง นี่แหละครับ คู่ครองดีนะครับ ได้หนึ่งถ้วยนะครับ หนึ่งถ้วยเนี่ยมันหมายถึงอะไร ของฝันของรางวัล ของรางวัลถ้วยรางวัลนะครับ มองในเรื่องของคู่ครอง ถ้าคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยนะครับ สบายใจได้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร คนที่เคยมีปัญหากันอยู่ในเดือนก่อนในปีก่อนๆเดือนนี้มีโอกาสดีขึ้น คนที่หวังอะไรจะกลับมาคืนดีกับแฟนเก่า ถ้าท่านกล้าท่านอะไรเงี้ยท่านก็เข้าไปพูด ผลตอบรับมันกลับมาดีนะครับ คนที่ยังไม่มีแฟนมองหาใครสักคนในช่วงเดือนนี้ ปิ๊งใครแล้วถ้ามีความสามารถมีการกล้าเข้าไปพูดเข้าไปคุยโอกาสสำเร็จสูงนะครับ เรื่องของคู่ครองค่อนข้างดีในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับเอามาดูเรื่องของสุขภาพชาวราศีกันย์กันครับ สุขภาพเป็นอีกหนึ่งใบที่ดูแล้วไม่ค่อย happy นะครับของชาวราศีกันย์ The Death ไม่ได้หมายถึงความตาย นะครับหมายถึงการที่เป็นอะไรแล้วมันหายากนะเป็นอะไรที่มันหายากมันเรื้อรังลำบากต้องดูแลอย่างดีนะครับเป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วระวังอุบัติเหตุเอาไว้นิดหน่อยนะครับต้องระวังนะครับการเดินทางนะครับอย่างไรก็ดีอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิป การดูดวงของผมเนี่ยมันเป็นแค่เกณฑ์กว้างๆไม่ได้ดึงทุกอย่างมารวมกันนะครับ เพราะฉะนั้น ในดวงปีของท่านเนี่ยสุขภาพมันอาจจะดีกว่าตรงนี้นะมันก็จะไปหนุนถ้าไพ่มันมีกำลัง Hierophant หรือว่า The Sun อะไรขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นหนุนตรงนี้ให้มันเบาลงหรือไม่เกิดขึ้นเลยนะอันนี้ก็ออกมาแค่เตือนเฉยๆถ้ามันมีเกณฑ์นี้ท่านก็ต้องมีความระมัดระวังผมแนะนำให้ท่านเนี่ย ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะครับบริจาคเลือดนะครับ หรือถวายสังฆทานมันจะเป็นบุญแรงๆนั่งสมาธิก็ได้นะครับแล้วอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วมันจะเบาลงหรือไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ สำหรับคนที่ มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพราะเดือนนี้ มันดูแล้วมันมีเกณฑ์อะไรที่มันเป็นและหายากเข้ามาและรวมถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆนะครับจนถึงปานกลางนะครับอย่าลืมไปทำบุญกันนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดอยู่บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ